สวัสดีครับทุกคนอยู่กับเตอร์กับ UrbanCreature อีกครั้งนะครับ หายหน้าหายตากันไปนาน วันนี้นะครับผมจะพามารู้จักพี่ชายคนหนึ่งครับ ที่อยู่เบื้องหลังคำว่า Signature Collection จริง ๆ แล้วมันเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่รอบตัวเราเลยครับ ก็คือคอนโดและที่อยู่อาศัยที่อยู่ภายในเมืองครับ เดี๋ยวผมพาไปรู้จักพี่ชายคนนี้กัน พี่กอล์ฟ CMO จาก Ananda Development ครับ
สวัสดีครับเตอร์ครับสวัสดีครับดีใจที่ได้มาเจอกันอีกทีครับเตอร์ครับสบายดีครับเตอร์สบายดีนะ
สวัสดีครับพี่กอล์ฟ สบายดีนะพี่ สบายดีครับ
ครับผม
อย่างที่เกริ่นมาเลยพี่ ผมอ่ะอยากรู้เรื่อง Signature Collection แต่พี่อะให้การบ้านผมไว้
ครับ ที่ต้องเอา hobby มาคุยกันใช่ไหมว่าเป็นยังไงบ้างถูกไหมโอเค
เออ ผมไม่ get ว่าทำไมพี่ต้องให้ผมเอา hobby มา จริง ๆ ที่ผมเตรียมมาเนี่ยมันคือ hobby ที่ผมทำทุกเช้า
ครับ
แล้วมันก็เป็นกาแฟ drip นี่แหละพี่
ครับดีมากเลยครับพี่กอฟก็ชอบกาแฟเหมือนกันเรามาเริ่มจากยังไงดีครับเตอร์
เอาจากเม็ดกาแฟก่อนละกันผมเตรียมมา
ครับ
2 อย่างวันนี้อย่างหนึ่งก็คืออันที่แบบดูค่อนข้างเข้มข้นความกลมกล่อมกับอีกอันหนึ่งที่มันแบบสนุกขึ้นมาหน่อย
โอ
vibrant หน่อยมี floral มีอะไรพวกนี้ขึ้นมา
ครับ ครับ การเลือกกาแฟมันก็สะท้อนบุคลิกลักษณะของแต่ละคนเหมือนกันเนาะมันสะท้อน character ได้พี่ว่าไม่ต่างอะไรกับเวลาเราเลือกที่อยู่อาศัย
อ่ะ อ่า
หรืออสังหาริมทรัพย์ใช่ไหมเราอยากอยู่โซนนี้เราอยากอยู่โซนนี้เรามีคอนโดที่หนึ่งเป็น branded resident ชื่อ Coco Park นะครับ
ครับ อ๋อ
Coco Park พี่ก็ว่าใกล้เคียงกับอันที่กลมกล่อมมีความเป็น vibrant สูงมากแต่ก็ยังกลมกล่อมอยู่ในตัวนะคือ
อ่า
signature ของ Coco Park เรา define ว่ามันคือ Stylish Resident ตั้งแต่ location ที่บอกว่ามี vibrant lifestyle ใช่ไหมในขณะเดียวกันมันมี
โอเค
service จากดุสิตธานีคนไทยหรือ international หรือ global จะรับรู้ได้ว่าดุสิตธานีคือโรงแรมมีมาตรฐานการบริการที่สูงมากเรา
อืม ครับ
X กับเขาเรา collab กับเขาทำให้โครงการนี้กลายเป็น branded resident เรียกว่าดุสิตมี
อ๋อ
service อะไรเราเอาดุสิตนั้นมาอยู่ที่ Coco Park
โอเค
เลยกลายเป็นหนึ่งในเอกลักษณ์อัตลักษณ์ signature character ของ Coco Park ที่เรียกว่าไม่ซ้ำใครเราเลยพยายามจะ
อ๋อ
define ว่าอันนี้คือ Stylish Resident ของอนันดา
อืมไปต่อ
อ่ะไปต่อกัน
อันนี้เม็ดกาแฟที่พี่เลือกแล้ว
เราเลือก vibrant นะเดี๋ยวอันนี้นะโอเค
ว่า ว่าอันนี้ stylish นะ
โอเค stylish นะได้ครับ
ไปพี่เป็น dripper แล้วdripper มี2แบบคือแบบที่เป็นกรวยกับแบบที่เป็นก้นแบน
คือ กรวยคืออันนี้
กรวยอันนี้
ก้นแบนคืออันนี้โอเค
ก้นแบนคืออันนี้ แบบแบนเนี่ยมันทำให้เกิดการแช่เยอะ
โอเค
มันทำให้กาแฟทั้งหมดเนี่ยมัน brew พร้อมกันทำให้เกิดความ unity ความที่มันเป็นสมดุลเนี่ยเยอะ
โอเคครับครับ
ส่วนอันนี้เนี่ยมันจะมีความ slope อย่างนี้ใช่ไหมพี่มันอยู่ที่มือเราเหมือนกัน่
ค อยๆค่อยๆใช่ไหม
ว่าเราจะ คั้นเขาออกมาใน character แบบไหน
ถ้างั้นพี่ว่าอันนี้ดูเหมือนจะเหมาะกับ
อันนี้ป่ะพี่
Coco Parc เพราะตรงข้ามของ Coco Parc มันมีสวนเบญจกิติใหญ่มากสวนป่าขับรถไปนิดเดียวคือสวนลุมละสองสวนรวมกันอ่ะ 800 กว่าไร่นั่นคือ
โอเค
another signature หรือ character ของ Coco Park สวนเนี่ยทำให้เราได้ chillax ได้ถูกป่ะแต่ในขณะเดียวกันมันก็มีความเป็น
อืม อืม
energetic ของมัน
โอเค
chillax บวก energetic พี่ว่าอันนี้มันน่าจะค่ อยๆ ค่อยๆ ลงไปได้แล้วดูน่าจะ
อ่า
เหมาะสมใกล้เคียงกับความเป็น character ของ Coco Park ไหม
ธรรมชาติแต่ยัง active อยู่
ถูกต้อง
คราวนี้ผมจะลองชงกาแฟแบบที่พี่บอกมาเลยว่า
เยี่ยม
Coco Park มี character แบบไหนผมจะพยายามทำกาแฟนี้เป็นเวอร์ชัน
ครับ
Coco Parc ให้พี่กิน
ให้ใกล้เคียงเนาะโอเค
ใช่
เอ้ยอันนี้ดีนะ เป็นการออกกำลังกายไปในตัว
ดมก่อนพี่ เราเปิดสัมผัสแรกก่อน ความคุ้นเคยแบบใหม่พี่ เราก็มาชนกาแฟกันตอนเช้า
พี่กอฟว่าทั้งหมดมันก็คือนิยามของ Stylish Resident ของ Coco Park ทำให้มันเป็นที่อยู่อาศัยที่มี
อื ม
signature ส่วนตัว
อ่า
เหมือนกับวันนี้แหละที่เรามา drip กาแฟกันก็เป็นการสะท้อน character ตัวตนของพี่เตอร์เอง
ครับ เคลียร์ครับพี่ signature แรก Coco Park ผม get แล้ว
Coco Park
เหลืออีก2 signature
ครับ เดี๋ยวเราอยู่กันแถวๆนี้แล้ว เดี๋ยวพี่ก๊อฟจะพาไปดู hobby ของพี่บ้าง
ขอพี่นะ
เนาะ ที่ Decorum นะครับ เดี๋ยวชวนเตอร์ไปด้วยแล้วดูดีว่ามัน signature แบบไหน แล้วมันเข้ากับแบรนด์อะไร
โอเค
ของ Ananda Development นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน
ไปกันพี่ไป
ป่ะ เรามาถึงที่ The Decorum กันแล้วครับเตอร์ครับ เป็นไงบ้าง
พี่ สวย พรีเมียมมาก
ถัดจากร้านกาแฟที่เรา drip มาเมื่อกี้นิดเดียวใช่ไหมอันนี้น่าจะมาดูอะไรที่มันเป็นแบบ
ๆฮะ
premium design กันเป็น gentleman dress up ในเมื่อเราอยู่กันแถวนี้แล้วก็อยากจะพามา The Decorum ดูว่าเอ้ยมันเข้ากับ The Signature Another Brand เรายังไงคือ IDEO Q
อันนี้คือ signature อันที่ 2ในคอลเลกชัน
อันที่ 2 ของเราคือแบรนด์ IDEO Q จะเห็น The Decorum มี สินค้ามากมายแต่ว่าหนึ่งในนั้นที่เดี๋ยวเราพามาดูนี่ก็เป็นชุดทั้งแจ็คเก็ต
ครับ
blazer กับสูทเรียบนิ่งเท่ แต่สิ่งที่จะ
อ่า
ลืมไม่ได้คือดูดีมีเสน่ห์พี่ก็ว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากที่เราต้อง attention to detail เนาะดีไซน์โอเค ให้มันอยู่ timeless ได้ที่สำคัญคือ
อืม
detail เล็กๆ น้อยๆ มันต้องตอบโจทย์ใน character ตัวตนของผู้อยู่อาศัยเจมส์บอนด์คงไม่เอาทุกอย่างลงมาอยู่ในตัวตนของตัวเอง
อื ม อ่า
มันต้องมีบางอย่างที่เนี่ยแหละตัวฉัน
อ่า
ให้มันสอดคล้องกับแต่ละที่อยู่อาศัย
อาจจะเป็นแค่กระดุมเม็ดเดียวที่รู้สึกว่าเนี่ยคือพี่กอฟเลย
เล็กๆน้อยๆ บอก character เขาเนาะอันนี้อุ้ยมีหลายอันสวยมากจริงๆ
โอเค
พี่ส่วนตัวพี่ชอบอันนี้พอสมควรนะเตอร์มีอันไหนบ้างที่คิดว่าแบบเฮ้ยดู detail
ผมอะชอบความขี้เล่น
เล็กๆ น้อยๆ ใช่ไหมครับ
ของกระดุมอย่างเงี้ยรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้ดูคลาสสิกอะไรขนาดนั้นแต่มัน
ครับ
playful
เล็กๆน้อยๆเนาะ
ขึ้นมาใช่
เนี่ยแหละคือความ attention to detail เนาะ
เดี๋ยวผมมาเลือกของผมด้วยเหมือนกัน
ของเตอร์ประมาณไหนดี พี่กอล์ฟว่าประมาณนี้น่าจะเหมาะกับพี่เตอร์นะครับ
เฮ้ยผมชอบสีมากพี่
ใช่ไหมมันไม่ดูแบบโอ้โห very formal มากนะ
อ่า
เรายังใส่ชุดนี้กับเสื้อยืดข้างในไป drip กาแฟตอนเช้าเหมือนที่ยูบอกได้
อืม key ของผมเลยคือ
ครับ
ทั้งชุดเนี้ยใช้ได้ทั้งวันไม่ว่าจะทำงานหรือจะออกงานตอนเย็น
ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ในสถานการณ์ไหนมากกว่าเราสามารถเปลี่ยนเสื้อข้างในเป็นเสื้อยืดก็ได้
เออ
casual หน่อย เหมือนกับ IDEO Q ที่การออกแบบทั้งตัวตึก แล้วก็ element เล็ก
อ่า
ๆ น้อย ๆ รวมถึงจริง ๆ facility ด้วยนะ มันทำให้ตอบโจทย์ persona ของความเป็น
อืม
IDEO Q แล้วก็ผู้อยู่อาศัยได้อย่างดีนะครับ
เข้าใจแล้วครับไปพี่ลองกัน
ไป ไปลองกัน
เรียบร้อยครับพี่ก๊อฟ
โอ้โห หล่อมากครับ เจมส์บอนด์ 007 เวอร์ชันคุณเตอร์
<laughs> เฮ้ย นี่คือ
เป็นไงบ้าง
เซอร์ไพรส์มากผมรู้สึกว่าใส่แล้วรู้สึกมั่นใจ
Confident
confident และรู้สึกว่าออกไปใช้ชีวิตเนี่ยคือไม่ว่าจะเป็น
ครับ
casual หรือว่าทำงานเนี่ย
ครับ
มันรู้สึกเอาอยู่อ่ะ
พี่กอบว่าเวลาเรา
อ่า
dress up เรามีสไตล์ของตัวเอง เรามี character พี่ว่ามันก็จะมั่นใจไปทั้งวัน
ฮะ
เนาะ
คือผมอ่ะไม่ได้ against สูทนะแต่สูททั่วๆไปอ่ะผมรู้สึกว่ามันไม่เข้ากับบุคลิกแต่พออันเนี้ยมันมี
ครับ ครับ
detail แบบ อย่างเงี้ยมี detail เล่นๆหน่อยมีสีที่แบบรู้สึกว่ามัน
ใช่
contrast กันอะไรเงี้ย
ใช่
มันรู้สึกเป็นตัวเองอ่ะ
เราก็หาที่มันเข้ากับเรา
อ่า
ก็คล้ายๆกับ
อืม
IDEO Q เหมือนกันที่ความเป็น Premium Design เวลาเราออกแบบ
อ่า
เราไปวางอยู่ตรงนั้น create skyline เวลาเราขับรถกลับบ้าน
อืม
เอ้ยนี่บ้านฉัน
อ่า
เวลาเพื่อนมาก็แบบบ่งบอกตัวตนของเราเอง เหมือนกับอย่างเงี้ยแหละ เรา dress up มาใช่ไหมเราก็
อืม
confident เวลาเรา
อืม
พานแขกไปมาในบ้านเราเราก็ confident เราเห็นเองเราก็
ครับ
appreciate นั่นเป็น IDEO Q
พอเข้าใจแล้วพี่ IDEO Q Premium Design
Premium Design
Detail มีเสน่ห์
ใช่
โอเคมันสร้างความมั่นใจเนาะ
เราเหลืออีกหนึ่ง signature นะครับอันสุดท้ายซึ่งเป็นแบรนด์
อืม
flagship ของอนันดา
โอเค
นะแบรนด์ Aston เดี๋ยวจะพาเตอร์ไปดูว่าเป็นเรื่องอะไร
พี่ก๊อฟเมื่อกี้เราไปเป็นเจมส์บอนด์ใน IDEO Q มาแล้ว
ครับ
ผมเข้าใจว่าอันต่อไปก็ต้องเป็นอันสุดท้ายของ Collection Signature ละ
ใช่ เป็นถือว่าเป็นแบรนด์เรือธงอันสูงสุดของอนันดาตอนนี้ละกันนะครับAston Brand คือแบรนด์ที่มี character ของการสุนทรียะในการอยู่อาศัยการ
อ่า
mix and match ไม่จำเป็นต้องเป็นของที่แพงนะ แต่ mix and match ของที่เราสามารถใช้ร่วมกันได้อย่างกลมกล่อมในชีวิต
อืม
วันนี้เราลองเอาน้ำหอมต้องบอกว่าอันนี้เป็นน้ำหอมจากหลังรถเลยครับพี่เตอร์ครับ น้ำหอมหรือแว่นตาหรืออะไรบางอย่างเนี่ยมันทำหน้าที่เป็น
อืม
touch up สุดท้ายมันเป็น complete look ของเรา
อ๋อ
เราให้มี character ตัวตนที่แต่ละวันของเราอาจจะแตกต่างกันไป
ครับ
แต่เรารู้ว่ากลิ่นเนี้ยวันเนี้ยเราอยากออกไปใช้ชีวิตด้วยกันด้วยกลิ่นแบบนี้
ครับ อืม
ขวดนี้ชื่อ Creed ครับ Creed Aventus เป็น niche perfume คืออาจจะหายากหน่อยมีเคาน์เตอร์ไม่เยอะในเมืองไทย
ครับ
เดี๋ยวนี้เริ่ม mass มากขึ้นแล้ว เพราะว่า
อืม
คนให้ความสนใจ เดี๋ยวพี่ก๊อฟลองให้ดมนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ
แอบรู้สึกว่ามัน fresh แต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็ไม่ได้ตะโกนอะไรขนาดนั้นนะมัน balance กันระหว่างความสนุกแล้วก็ความแบบนิ่งอยู่ประมาณหนึ่งในพื้นฐานของคำว่า Ashton เนี่ยพี่ใน
ครับ
as a brand อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มัน persona มันเป็นยังไง
เขาต้องประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วระดับหนึ่งใช่ไหมแปลว่าเขาอยากใช้ชีวิต
อ่า
เขาต้องสามารถเลือกของที่ดีหรือของที่เขา appreciate
อืม
again ไม่จำเป็นต้องเป็นของแพงเสมอนะ
ไม่ต้องแพง
ไม่ต้องแพง เราสามารถ mix and match รูปแบบการใช้ชีวิตได้ดี พี่กอฟว่านั่นน่ะคือการใช้ชีวิตแบบแอสตัน คือ
อืม
เขาสามารถเลือกใช้ชีวิตในสิ่งที่เขาต้องการได้ มันเป็นสุนทรียะที่น่าสนใจของแอสตันในการใช้ชีวิต
กล้าที่จะใช้ชีวิตกล้าที่จะเอาสิ่งที่ตัวเองชอบออกมาแบบอยู่ในที่อยู่อาศัยของตัวเองแบบชัดเจน
ครับ อันนี้คือ Tom Ford นะครับ อันนี้เหมาะกับแอสตันพอสมควรมีความสุขุม เหมาะกับเวลาเราต้อง present งานจะกับเจ้านายหรือไป
อืม
pitch งานกับลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราลองตัวนี้กันนี่ใช้ใกล้หมดละ
ครับ มันนิ่งขึ้นเยอะเลยพี่
มันมีความลึก
อ่า
มันมีความลึกของกลิ่นใช่ไหมครับ
ดูน่าเชื่อถือขึ้นอ่ะ
พี่ก็รู้สึกว่ามันมีความเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมพี่ว่า
อ่า
Tom Ford ในหลาย ๆ กลิ่นก็ตอบโจทย์ได้ดีในความที่จะทำให้ตัวเองมี
อืม
character ที่ดูภูมิฐานในการสร้างความน่าเชื่อถือ
อืม มันเหมือนกับว่าเวลาเราก่อนออกจากบ้าน
ครับ
เราเหมือนกับ set attitude set mindset ตัวเองก่อนออกจากบ้านเหมือนกันว่าวันนี้ฉันจะรู้สึกอะไรฉันจะคิดอะไรแล้วฉันฉีดมันออกไปผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เราฟังมาทั้งหมดนะพี่ของ Ashton เนี่ยผมตีความได้ง่ายๆเลยนะ
ครับ ครับ
ว่ามันคือ Luxury ในการ mix and match สุดท้ายแล้วผลลัพธ์อะเราอยากได้สุนทรียะของคนอยู่
ใช่ ใช่ ถูกต้องเลย
ให้มัน เหมือนกับว่านี่คือชีวิตที่เขาชอบและเลือกแล้วแล้วมันเป็นสุนทรีแบบเนี้ย
ใช่ ใช่
ของเขา
คือเป็นสุนทรียะในการใช้ชีวิตที่คนแบบแอสตันเขาสามารถเลือกเองได้
อ่า
เพราะเขา success มาระดับหนึ่งแล้ว ใช่ไหมครับ ก็ความกลมกล่อมความสุนทรียะแบบนี้มันก็เป็นที่มาที่ว่าแอสตันเป็น flagship brand สูงสุดหนึ่งใน
อืม
Signature Collection
ครับ
ของอนันดาที่เป็น Premium Port ทั้งหมด Luxury Port
อืม
ของเราตาม 3 แบรนด์ที่เราคุยกันตั้งแต่เช้า
ที่เราไปมาทั้งวันเนี้ย
ถูกต้องใช่
อ่า
ก็ใช้ชีวิตแบบสุนทรียะ คนแบบแอสตันเท่านั้นที่จะเข้าใจ
เรา recap ทีหนึ่งพี่
ครับ
CoCo Parc
Stylish Resident
แล้วเรามาที่ IDEO Q
Premium Design Premium Living
พรีเมียมแล้วนะแล้วมาที่
ใช่
Ashton
Authentic Living สุนทรียะในการอยู่อาศัย
อ่าก็จะเป็นแบบช่วงของเขาไปใค่รที่เหมาะกับอันไหนก็ลองดู
ใช ใช่ ใช่ ซึ่งทั้ง 3 อันเนี้ยเราก็ขมวดรวมกันเซตมันว่ามันคือ The Signature Collection ของ Premium Port Condominium Port Ananda Development ตามที่ชวนเตอร์มาวันนี้
อา โอเคผมพอเข้าใจแล้วพี่ต่อไปนี้เวลาที่จะดูคอนโดหรือบ้านอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะมีความเข้าใจใน
ครับ
as a brand มากขึ้นแล้ว และสำหรับคนที่ดูอยู่นะครับชาว Urban Creature ทุกคนใครที่สนใจพอร์ต Luxury ของอนันดาตอนนี้นะครับสามารถจองและเข้าชมเยี่ยมชมได้เลยนะครับสามารถติดต่อไปได้เลยที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ
ใช่ครับ ตอนนี้ราคาดีมาก ๆ ด้วย บอกว่ามาจาก Urban Creature ได้พิเศษ
อ่า จริงนะพี่
เดี๋ยวขึ้นตรงนี้
โอเค
ได้ครับ
ได้ยินแล้วครับเดี๋ยวเจอกันครับผมรอบไป
ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณเตอร์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับพี่ก๊อฟขอบคุณมากครับ